สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด
เสียหมามั้ยงานนี้ ประยุทธ์สวดมนต์ทุกวัน ชนะโหวตในสภา แต่ผู้ชนะใจประชาชน กลายเป็นสองพระสงฆ์ นายอธึกกิต แสวงสุขหรือใบตองแห้ง พิธีกรข่าวช่อง voice tv เขียนบทความเรื่อง มารแพ้พระสงฆ์มีเนื้อหาดังนี้ แพ้เป็นพระชนะเป็นมาร ประยุทธ์ สวดมนต์ทุกวัน ชนะโหวตในสภา แต่ผู้ชนะใจประชาชน กลายเป็นสองพระสงฆ์ พระมหาสมปอง พระมหาไพรวัลย์ แบทเทิลธรรมะกับจอมขวัญในโลกออนไลน์ ดูเหมือนไม่เกี่ยวกัน แต่ประเทศไทยวันนี้แยกเป็นสองโลก สองสนามรบ โลกเก่าและโลกใหม่ โลกออฟไลน์ โลกออนไลน์ การต่อสู้ทางอำนาจ hard power การต่อสู้ทางวัฒนธรรม soft power แยกกันจนเห็นชัดว่า พลังอนุรักษ์ยังยึดกุม hard power ไว้เหนียวแน่น ทั้งอำนาจปืน อำนาจกฎหมาย อำนาจเลือกตั้ง อำนาจลากตั้ง แต่ในโลกความคิดวัฒนธรรม อำนาจเก่าแพ้กระเจิง แพ้จนกระทั่งความเชื่อ ความศรัทธา รูปเคารพแบบเดิมๆ ถูกไล่ต้อนไปจนมุมที่มีแต่สลิ่ม ไอ โอ แพ้แล้วไง ก็ยังอยู่ในอำนาจได้ อำนาจใหญ่โตมโหฬาร คุมได้สั่งได้ ทั้งมือสสในสภา ทั้งรัฐราชการ ตำรวจ ทหาร ปราบม็อบ จับแกนนำไม่ให้ประกัน ทุบเยาวรุ่น ทะลุแก๊ส รายวัน ให้คาม็อบยาว ตั้งแต่แม่สายถึงเบตงก็ล้มระบอบอำนาจนี้ไม่ได้ แต่อย่าลืมว่ารากฐานของอำนาจอนุรักษ์ คือซอฟต์พาวเวอร์ที่สั่งสมมายาวนาน ปลูกฝังในสมองคนเกือบทั้งอายุขัย กลับพังทลายด้วยแผ่นดินไหวทางวัฒนธรรม ในช่วงไม่กี่ปี อนาคตจะเป็นอย่างไรก็เดาได้ไม่ยาก แม้มันอาจใหญ่มหึมา แต่นี่คือโลกยุค disruption ถ้าอำนาจทางวัฒนธรรมไม่สำคัญ ก็คงไม่สั่งปลดสุชาติสวัสดิ์ศรีจากศิลปินแห่งชาติ แต่เสียดายที่โง่มาก เพราะวัฒนธรรมไม่ใช่เรื่องของการใช้อำนาจ เป็นเรื่องความเชื่อถือศรัทธา ปรากฏการณ์สองพระสงฆ์จึงเป็นแผ่นดินไหวอีกครั้ง เขย่าหนึ่งในสามเสาหลัก ศาสนาที่ถูกควบคุมโดยรัฐ พุทธใต้อำนาจนิยม พุทธแท้ต้องมีหนึ่งเดียวเท่านั้น ภายใต้มหาเถรสมาคม และสำนักพุทธ คิดต่างเห็นต่างไม่ได้ ไล่จี้ไล่จับ กวาดล้างจัดระเบียบ ตั้งแต่พระที่ถูกมองเป็นเสี้ยนหนาม ไปจนแครอทที่ออกมาเคลื่อนไหวการเมืองกับม็อบสามนิ้ว ซ้ำร้าย พระมหาสมปอง พระมหาไพรวัลย์ ก็ถูกกาหัวว่าวิจารณ์รัฐบาลว่าเป็นพระสามนิ้ว พอพระสงฆ์ไลฟ์สดโปรดจ๊อกจ๊อก คนดูสองแสน กระบอกเสียงอนุรักษ์นิยมจึงดิ้นพล่านว่าขายขำเกิน ไม่สำรวม กิเลสหนา แห่ออกมาตั้งแต่มนุษย์ป้าเถนตรง ไพบูลย์น้อมนำ ติดป้ายข้างถนน อ้างพระพุทธเจ้าหาเสียง ไปจนศรีสุวรรณ ผู้มีแสงวิบวับในตัวเองยามค่ำคืน และพระพุทธอิสระ ผู้ตั้งกรวยปิดถนน กาดซ้อมคนผ่านทางปางตายพุทธแท้ช่างน่าตื่นตาตื่นใจ อุดมไปด้วยผู้มีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาหิริโอตตัปปะ เปี่ยมสติปัญญา ไร้โลภโกรธ หลง พระสงฆ์เสียอีกรู้สถานการณ์ ปัดโธ คนดูสดสองแสน ดูย้อนหลังเป็นล้านล้าน คนติดตามเพจพระมหาไพรวัลย์ทะลุสองล้านแล้วจ้า ขืนทำแบบแครอท สั่งไล่จากวัดจับสึก คณะสงฆ์ก็ต้องชนกับคนเป็นล้านล้าน ส่วนคณะกรรมาธิการสภา ก็พูดสั้นๆว่า เสือก ไม่ใช่แค่ไม่มีอำนาจเรียกพระไปชี้แจง แต่นักการเมืองจากการเลือกตั้ง ต้องรู้ว่าเป็นเรื่องศรัทธาประชาชน ถ้าคนเห็นด้วยกับศรีสุวรรณ เดี๋ยวท่านก็เสื่อมเอง รัฐเผด็จการใช้ศาสนาเป็นเครื่องมือ ให้คนสยบยอมอำนาจ พุทธที่ดีต้องเชื่อง ต้องนับถือพระดี สอนวิปัสสนากรรมฐาน ชี้ทางไปนิพพาน อย่ายุ่งกับทางโลก ซึ่งรัฐบาลบริหารประเทศจนพังพินาศ พัฒนาแล้วแต่ได้แค่นี้ ห้ามพระวิจารณ์รัฐบาล ขืนวิจารณ์จับสึก หรือหมดอนาคต ไม่ได้สมณศักดิ์ ไม่ได้เงินนิตยภัตจากภาษีประชาชน รัฐควบคุมศาสนา แล้วก็ทำลายศาสนาไปพร้อมกัน ด้วยการบังคับไม่ให้เห็นต่าง ไม่ยอมให้มีความหลากหลาย ไม่ยอมให้ปรับวิธีสอนตามกระแสโลกตามยุคสมัย พระไทยต้องเคร่งเหมือนพระอิฐพระปูน ทั้งในอดีต พระนักเทศน์เก่งๆก็มีทั้งแหล่ มีทั้งตลกแฝงคำสอนจับใจ เช่นพระพยอมสอนวัยรุ่นยุคนั้นให้เข้าหาศาสนามากมายที่น่าสังเกตคือพุทธโดยรัฐใช้มายาคติคนชั้นกลางในเมือง พวกซื้อหนังสือพุทธทาสเต็มตู้ แล้วดูหมิ่นพุทธบ้านๆ ผสมผี ทั้งที่ตัวเองก็กลวง ไม่เคยศึกษาปรัชญาหรือศาสนาเปรียบเทียบ เรียนจบแล้วทำงานมีเงิน ใช้ชีวิตฟุ้งเฟ้อ จนวันหนึ่งเคว้งคว้าง ก็ขับรถ เอส ยู วี หรือขี่เครื่องบินไปสำนักสงฆ์ นุ่งขาวห่มขาวถ่ายรูปสวยๆ ยังกับไปเที่ยวรีสอร์ท และบอกว่านี่แหละพุทธแท้ แก่นธรรม ฆ่าเวลาบาปกว่าฆ่าคน อันที่จริง ประเด็นศาสนาที่ย้อนแย้งอย่างสำคัญ ก็คือความเสื่อมทางศีลธรรมของผู้มีอำนาจที่ไม่ได้ปฏิบัติตัวเองตามคำสอน ทำตามอำเภอใจ ทำอะไรก็ได้ จนกระหึ่มในโลกออนไลน์ กลายเป็นแผ่นดินไหว พวกพุทธแท้ก็ยังหลับตาข้างลืมตาข้าง ทั้งที่รู้แก่ใจ อภิโถ ผู้นำสวดมนต์ทุกวันไม่ทำอะไรผิด รัฐมนตรีนั่งเล้ากินนมสด ยังเชื่อได้ว่าคนดีปกครองบ้านเมือง อำนาจเสื่อมแล้วยิ่งกระชับอำนาจ เช่น พรบสงฆ์ สอง พันห้าร้อยหกสิบ ยิ่งเข้มงวดบังคับพระ ระบบการศึกษาบังคับให้กราบไหว้ อย่างไร้เหตุผล ไม่เชื่อฟังลงโทษ ตัดคะแนน ที่ไหนมีแรงกด ที่นั่นมีแรงต้าน มันจะไม่กลายเป็นแผ่นดินไหวได้อย่างไร ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด
อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ